สวัสดีค่ะ จีค่ะ จากร้าน usaintermarket นะคะ นี่แหละค่ะ usaintermarket สำหรับวันนี้เราจะรีวิวกระเป๋า coach รุ่น 36181 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ 36181 นะคะ จะมีสีดำและสีน้ำตาลค่ะ สีดำนะคะ มาดูข้างหน้ากันเลยค่ะ ข้างหน้านี่ก็จะมีสัญลักษณ์โค้ชนะคะ แล้วก็มีป้ายแท็ก อันนี้ด้านหลังค่ะ ตัวกระเป๋านะคะก็จะผลิตจากผ้านะคะ แล้วก็มีลาย C เป็น signature เลยนะคะ ส่วนก้นกระเป๋านะคะก็จะมีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นหนังนะคะ มุมนี้ทำจากหนัง ส่วนด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นช่องแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลย ฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องสำหรับใส่โทรศัพท์ใส่แบงค์หรือว่าใส่บัตรที่ต้องการหยิบง่ายๆนะคะ และอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นช่องซิปนะคะ นี่ช่องซิปค่ะ รุ่นนี้ก็มีสายยาวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ จะลองสะพายให้ดูค่ะ สายยาวไม่ใช้งานแล้วก็สามารถถอดเก็บได้นะคะ ค่ะ ขนาดกำลังพอดีเลยนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาด้วยนะคะ ซื้อรุ่นนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใช้งานสะดวก ลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ ตามนี้เลย mardtra นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามชม สวัสดีค่ะ